สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะ กินข้าวกับแม่น้อย ได้หยังกิน ข้าวบุกหุงใส่ไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็ข้าวโอ๊ตนะคะ ข้าวบุกไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็ข้าวโอ๊ต นี่ค่ะ ดอกกะหล่ำ แจ่วบอง ทอดกึ๋นไก่ บ่แม่นทอด อบเอาค่ะ อบในหม้ออบนะคะ กึ๋นไก่อบเกลือค่ะ ใส่เกลือหน่อยเดียว มาเด้อพี่น้อง ตาแซ่บบ่จ้า กะสิน่าแซ่บอีกคือเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อจ้าเด้อ มากินนำกันจ้า มาเด้อจ้าพี่น้อง เจ็บ เจ็บกราม จักเป็นหยัง กึ๋นไก่ หุงแต่ละเทื่อ หุงไว้แล้วก็อุ่นเอา รอบนี้ผสมข้าวโอ๊ตนำ เจ็บแข้วเจ็บกราม หัดอยาก อยากกินกึ๋นไก่เด้ เพิ่นว่า คันยามเฮาบ่เจ็บแข้วก็บ่อยากเด้ มันตั้งเป็นเนาะพี่น้อง คือมันพะโล้นี่แหละ พอกันกับตีนขบ เล็บขบตีน ย่างยงในหมู่ก็บ่เหยียบ คันเป็นเล็บขบนี่ โอ้ย เอาเสื่องไว้อยู่เลิกๆ ปานใดหมู่ก็มาต้อง อันนี้หั่นเป็นตอนนี้ กินยามใดก็แซ่บยามนั้น เว้าพื้นแจ่วบอง ปิ้งกึ๋นไก่ ปิ้งตับไก่ ดากไก่ คอไก่ ตีนไก่ แซ่บหมดเท่านั้น กินกับตำบักหุ่งแฮงคัก ผู้ใดส่งข้อความหาข้อย แม่นแท้ดากไก่เนาะพี่น้องเนาะ กินกับตำบักหุ่ง สุดยอด ย่างคอไก่ ย่างตีน ว่าการกินกับตำบักถั่ว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ โอ้ย หมดเท่านั้นเนาะ ความแซ่บ ปิ้งแล้วใหม่ๆ ตำบักถั่วใส่บักกอกเนาะ ข้าวเหนียวนึ่งฮ้อนๆ จ้ำเบ๊ะๆ อันนี้ข้าวบุก <coughs> ข้าวบุกสองห่อ แล้วอยู่ในนี่ก็ใหญ่อยู่ในนี่ แล้วก็ใส่ข้าวเบอร์รี่ ไรซ์เบอร์รี่ส่ำนี่ล่ะ แล้วก็ข้าวโอ๊ตเพิ่มหน่อยนึง กินกับปลาแดกก็เข้ากัน กินกับผัดก็เข้า แต่แม่น้อยเห็นเขาเจ้า พวกกินคีโตเขาเจ้าเอาดอกกะหล่ำมาปั่น เฮ็ดเป็นข้าว เดี๋ยวมื้อหน้า <coughs> สิลองเฮ็ดเบิ่งว่า เอาดอกกะหล่ำมาหุงใส่ข้าวโอ๊ตกับไรซ์เบอร์รี่สิเป็นจั่งใดเนาะ กินเบิดรุ่นนี้ก่อน นี่ได้กินตั้งห้าหกรอบเลยจ้ะ แม่น้อยกินถ้วยส่ำนี่บ่เต็มเนี่ย ได้เครื่องมาหน่อยเดียว มันอิ่มไว อิ่มไว อิ่มนาน ตัวนี้ ตัวปลาแดกล้วนๆ วันนั้นไปกินตำบักหุ่งบ้านแม่พินกับน้องขวัญ ไม่ บักหุ่งหน่วยหนึ่งตำกันหมดหน่วยบักง่ายหนึ่ง กินกับผัก แม่พินกับขั่วแมงสลิง บ่แอม แซ่บจัด หากบ่ได้ใส่คลิป บ่ได้ถ่ายคลิปดอก เพราะว่าแต่ละคนอยู่ในชุดนอน ก็เลยบ่ถ่ายคลิป แม่พินใส่ปลาแดกปลากระดีมาเจ็ดโต มันน่าลั่น แซ่บคัก กินคู่กับผักกับตำบักหุ่ง โพดว่าแซ่บคักแน่ เฮากินซื่อๆ มันก็แซ่บอยู่ตอนต้มแล้ว คันเฮามาเฮ็ดเป็นข้าว มันจะเป็นลักษณะใดเนาะ แล้วเขาเจ้าบดละเอียดเลยเด้อพี่น้อง มันได้บ่ คันบดละเอียดแบบนี้มันต้องหุงใส่ข้าวเนาะ เราจะหุงข้าวไรซ์เบอร์รี่ไว้ แล้วก็แบ่งใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะ เอาไว้ผสมกับข้าวบก ผสมกับข้าวโอ๊ต แบบว่า หุงเทื่อเดียวแล้วเฮาได้กินหลายรอบจั่งซี้นะ แซ่บพี่น้อง อิ่มล่ะ บ่หมดซ้ำข้าว ข้าวบ่ถึงเคิ่งถ้วย มันอิ่ม เป็นนำมันน่ะกินผักนี่นำมั่ง จ้ะ ยำทางนี้ก็เป็นสะเทือนทางพุ้น ปกติสิถนัดยำข้างนี่ ไปแล้วพี่น้อง ด้วยรักจากใจนะคะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ